น้องครับช่วยอะไรพี่หน่อยได้ไหมครับ
มีอะไรให้ช่วยหรือเปล่าคะ
พอดีลูกผมจะคลอดครับผมต้องรีบไปโรงพยาบาลตอนนี้เลยครับ
จริงเหรอคะแล้วมีอะไรฉันพอช่วยได้ไหมคะ
ช่วยมาทำหน้าที่แทนผมหน่อยได้ไหมครับ
หนูเหรอคะจะให้หนูโบกรถเหรอคะ
ครับครับผมขอร้องเลยช่วยหน่อยนะครับ
ได้ค่ะได้ได้งั้นพี่ถอดเสื้อมาเลยก็ได้ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับคุณนี่ใจดีจริงๆนะครับ
ป้าคะขอโทษนะคะตรงนี้จอดไม่ได้อะค่ะ
ทำไมฉันจะจอดตรงนี้ไม่ได้
เออขอโทษจริงๆค่ะตรงนี้ใครก็จอดไม่ได้ค่ะ
ฉันน่ะจะบอกให้นะฉันน่ะมีเส้นสายที่นี่
หนูไม่สนหรอกค่ะว่าป้าจะมีเส้นสายจากไหนแต่ว่าตรงเนี้ยค่ะห้ามจอดก็คือห้ามจอดค่ะ
เธอรู้ไหมว่าฉันเป็นใคร
หนูไม่รู้หรอกค่ะว่าป้าเป็นใครหนูก็แค่ทำตามหน้าที่ของหนูรบกวนขอความร่วมมือด้วยนะคะ
แล้วถ้าฉันไม่ให้ความร่วมมือแล้วเธอจะทำไม
ต่อให้ป้าไม่อยากให้ความร่วมมือแต่ว่าหนูก็ให้ป้าจอดไม่ได้จริงๆค่ะ
จะเอาแบบนี้ใช่ไหมลองดูใครจะแน่กว่ากัน
อ้าวคุณแม่ครับทำไมมาอยู่ตรงนี้ครับ
ลูกเนี่ยยามคนนี้เขาไม่ให้แม่จอดรถ
นี่ยามใหม่เหรออย่างจากไหนเนี่ยคุณรู้ไหมว่าผมเป็นใคร
ฉันไม่สนแล้วนะคะว่าคุณเป็นใครแต่ที่ห้ามจอดก็คือห้ามจอดค่ะ
นี่ลูกเห็นไหมยามใหม่นี่ไม่เจียมตัวเลย
ผมคือรองประธานของที่นี่จำไว้นะจะจอดตรงไหนก็ได้
ถ้าคุณเป็นรองประธานของที่นี่เนี่ยคุณก็ควรจะเคารพกฎสิคะ
ลูกยามมันมาหาเรื่องเราอีกแล้วลูก
ผมใช้สิทธิ์รองประธานที่นี่ไล่คุณออก
ใช่ไล่ออกไปเลย
แล้วก็ไปรีบยื่นใบลาออกของเธอซะแล้วรีบเก็บของไปด้วยล่ะ
คุณว่าคุณเป็นรองประธานของที่นี่แล้วคุณรู้ไหมว่าฉันเป็นใคร
ผมไม่สนหรอกนะว่าคุณเป็นใครและที่สำคัญทำไมเธอถึงยังไม่กรี๊ด
สมน้ำหน้าอยากปากเก่งดีนัก
ทำไมพวกคุณถึงทำแบบนี้
พวกคุณทำอะไรกันอะ
คือว่า
นี่มันลานจอดรถของบริษัทนะ มาทะเลาะอะไรกันตรงนี้
อ้าวลูกสะใภ้มาพอดีเลย
คุณแม่คะ เกิดอะไรขึ้นเหรอคะ
ก็ที่รักยามคนนี้ไม่ให้แม่เขาจอดรถบอกว่าห้ามจอดบ้างอันตรายบ้างเนี่ยเขากำลังสั่งสอนมันอยู่
ที่เธอไม่รู้หรอว่าประธานบอร์ดบริษัทกำลังจะมา แล้วนี่คุณรปภเป็นอะไรบ้างไหมอะคะ แล้วมายืนทำอะไรตรงนี้ รีบใส่หัวไปได้แล้ว
สวัสดีค่ะรองประธาน
อ้าวตูนจะมาพอดีเลย
อ้าวเชอริลินเพื่อนสมัยเรียนของฉันนี่
เอาตูนไม่ได้เจอกันนานเลยอะ
ตูนฉันได้ยินว่าเธออยากขึ้นเงินเดือนใช่ไหม
ใช่ค่ะรองประธาน
ถ้าคุณสั่งสอนยามคนนี้ได้ผมจะขึ้นเงินเดือนให้คุณ ผมให้เวลาคุณแค่สามวิ
ตูนเราก็เป็นเพื่อนกันมาตั้งนานแกคงไม่
สามสองหนึ่ง
เธออย่าหาว่าฉันเห็นแก่ตัวเลยนะบางทีอ่ะศักดิ์ศรีมันก็กินไม่ได้
ตูนฉันไม่คิดเลยนะว่าเธอจะเปลี่ยนไปได้ขนาดเนี้ย
ใส่หัวไปซะเชอริลินที่นี่ไม่เหมาะกับเธอหรอก
ได้พวกคุณมาครบแล้วใช่ปะเดี๋ยวฉันจะโทรเรียกท่านประธานมา
อย่ามาตลกนะหน้าอย่างเธอเหรอจะมีเบอร์ท่านประธาน
เอามือถือมานะ
มือถือเธอไม่ต้องใช้หรอกเดี๋ยวฉันโทรหาท่านประธานเอง
ก็ลองโทรดูสิ
แล้วเธอจะต้องเสียใจ ใครเรียกผมมาท่านประธานครับยามคนนี้ไม่ให้แม่ผมจอดรถมันบอกว่ารู้จักท่านประธานด้วยครับ
สงสัยมีละครสนุกสนุกให้ดูแล้วล่ะ
นี่คุณไม่รู้จักบอร์ดผู้บริหารของเราเหรอ
ฮะ บอร์ดผู้บริหาร
คุณหนูไม่เป็นไรใช่ไหมครับ
เนี่ยเหรอ คนของบริษัทคุณ
พวกคุณทำให้ผมผิดหวังมากเลยนะครับ ขอโทษครับคุณหนู ขอโอกาสให้พวกเขาอีกครั้งได้ไหมครับ
ไม่ต้องละ ต่อไปเนี้ยพวกคุณอะไม่ต้องมาทำงานอีก
เดี๋ยวนะครับคุณหนู เป็นเพราะพวกคุณนี่แหละ